มาตรา 124 พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน วรรคหนึ่ง เมื่อมีการยื่นคำร้องตามมาตรา 123 ให้พนักงานตรวจแรงงานสอบสวนข้อเท็จจริง และมีคำสั่งภายใน 60 วันนับแต่วันที่รับคำร้อง วรรคสอง ในกรณีที่มีความจำเป็น มีคำสั่งภายในเวลาตามวรรคหนึ่งได้ ให้พนักงานตรวจสอบแรงงานขอขยายต่ออธิบดี หรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย พร้อมด้วยเหตุผล แถมอธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย พิจารณาไว้ตามเห็นสมควร แต่ต้องอยู่ในระยะเวลา 30 วัน นับแต่วันที่ครบกำหนดตามวรรคหนึ่ง วรรคสาม เมื่อพนักงานตรวจแรงงานตรวจสอบ สอบสวนแล้วปรากฏว่าลูกจ้างมีสิทธิได้รับเงินอย่างหนึ่งอย่างใดที่นายจ้างต้องจ่ายตามพระราชบัญญัตินี้ ให้พนักงานตรวจสอบแรงงานมีคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินดังกล่าวให้แก่ลูกจ้าง หรือทายาทโดยชอบธรรมของลูกจ้าง ซึ่งถึงแก่ความตายตามแบบที่อธิบดีกำหนดภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ทราบ หรือว่าได้ทราบคำสั่งนั้น วรรคสี่ ให้นายจ้างจ่ายเงินตามวรรคสามให้แก่ลูกจ้าง หรือทายาทโดยชอบธรรมของลูกจ้าง ซึ่งถึงแก่ความตาย ณ สถานที่ทำงานของลูกจ้าง ในกรณีที่ลูกจ้าง หรือทายาทโดยชอบธรรมของลูกจ้าง ซึ่งถึงแก่ความตายร้องขอให้พนักงานตรวจแรงงานมีอำนาจสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินดังกล่าว ณ สำนักงานพนักงานตรวจสอบแรงงาน หรือสถานที่อื่นที่นายจ้างและลูกจ้าง หรือทายาทโดยชอบธรรมของลูกจ้าง ซึ่งถึงแก่ความตายตกลงกัน วรรคห้า ในกรณีที่ลูกจ้างหรือทายาทโดยชอบธรรมของลูกจ้าง ซึ่งถึงแก่ความตายไม่มารับเงินดังกล่าวภายใน 15 วัน นับแต่วันที่พนักงานตรวจสอบแรงงานมีคำสั่ง ให้พนักงานตรวจแรงงานนำเงินนั้นเก็บรักษาในกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างแรงงาน โดยฝากไว้กับธนาคาร ในการนี้ถ้ามีดอกเบี้ยหรือดอกผลใดเกิดขึ้นในระหว่างการฝากนั้น ให้ดอกนั้นเป็นสิทธิของลูกจ้าง หรือทายาทโดยชอบธรรมของลูกจ้าง ซึ่งถึงแก่ความตายมีสิทธิได้รับเงินดังกล่าว วรรคหก ในกรณีที่พนักงานตรวจสอบแรงงานเห็นว่าลูกจ้างหรือทายาทโดยชอบธรรมของลูกจ้าง ซึ่งถึงแก่ความตายไม่มีสิทธิได้รับเงินตามมาตรา 123 ให้พนักงานตรวจสอบแรงงานมีคำสั่งและแจ้งเป็นหนังสือให้แก่นายจ้างและลูกจ้าง หรือทายาทโดยชอบธรรมของลูกจ้าง ซึ่งถึงแก่ความตายทราบ